ข้าวอะไรคะ
นี่ดู นี่ดูค่ะ
ไหน นี่เหรอเออไม่ใช่เดี๋ยวมันหกหมดแล้วเนี่ยมันหกอ่ะเก็บเก็บมา
จะกินกับข้าวกันค่ะ
อันนี้อันอันนี้นาฬิกาอะไรคะ
นาฬิกาไอโม่
ไอโม่เหรอคะอันนี้นาฬิกาไอโม่
ก็จะถ่ายเอง
เออ
ถ่าย
เอานาฬิกาไอโม่เหรอคะใส่ยังไงคะ ของใครคะ
ของฉัน
ของใบหม่อนนะคะ ทำไมสวยจังเลยนาฬิกาใบโม่น่ะ
ที่รัก แล้วก่อนหนูหนูแล้วก่อนพ่อพ่อขายไอ้กาไอโม่
โอ้หนูอยากได้นาฬิกาไอโม่เหรอคะ
แล้วก่อนพ่อขายไอ้กาไอืโม่
อ มพ่อยังไม่มีตังค์ซื้อให้เลยเดี๋ยวมีก่อนนะคะโอเคไหมคะ
พ่อ
อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
มีตัง
กี่บาทคะน่ะ
ห้าบาท
ห้าสิบตังค์
ห้าตัง
<laughs> จ้า อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ได้ตัง
อันนี้ไอโม่หนูใช่ไหม ไอโม
มันใส่ไม่ได้แล้วมันรัดหนูแล้ว
่ อืมนาฬิกา
หนูโตแล้ว
ไอโม่ทำไมเป็นอย่างเงี้ยอาแมวเหมียวอ่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนถ่ายโบก่อน
อะโบเหรอคะ อ่ะใส่โบสิคะใส่ใส่ที่ใส่ที่ผมค่ะ สวยแล้วคะสวยยิ้มสิ นี่บ๊ายบาย จุ๊บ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 
พ่อ